โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค W10 กันนะฮะ ก็วันที่ 1 มกราคมพอดีนะ วันปีใหม่นะฮะ หวังว่าปีนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะฮะ ไม่เหมือน 2 ปีที่ผ่านมานะฮะ ที่เราเจ๊งกันตลอด โอเคสำหรับแพ็ค W10 นะฮะ W10 ก็เพิ่งจะเข้ามาวันนี้นะครับสำหรับแพ็คที่มันออกมาเนี่ยก็จะมี 2 อันเนาะนะแต่ว่าอย่างที่ว่านะเราก็จะเปิดไอ้แพ็คที่มันเป็น 49,000 cash อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีแพ็ค W10 มาเนี่ยมันมีแพ็คอันนึงมาค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับสำหรับอันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าซื้อ 1 แถม 1 อ่ะ จะมีเงินให้ 180M นะฮะ 180M มี W10 มา 2 ใบนะครับแล้วก็พวก top 30 ปีอื่นๆมาอีกนะค่อนข้างน่าเปิดมากเลยอ่ะ คือถ้าเทียบเอาความคุ้มนะ ความคุ้มเนี่ยไอแพ็คอันเนี้ยนะครับแพ็คอันเนี้ย มันค่อนข้างคุ้มกว่าเยอะนะถ้าเทียบจากตัวเงินนะครับเทียบจากตัวเงินนี่คุ้มกว่าเยอะนะฮะเพราะว่าเงินเนี่ยก็ได้ไป180แล้วนะครับแน่ๆได้แบบเน้นๆเลย180นะฮะ แล้วก็ได้ MP ด้วยได้เปิดการ์ดอื่นๆด้วยคือแบบแม่งไม่มีอะไรที่มันจะคุ้มมากกว่านี้แล้วซึ่งซื้อได้แค่ ID ละครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับอันนี้แต่ว่าเราจะไม่เปิดครับ เราจะเปิดแพ็คอันนี้ฮะเพราะว่าเราเปิดเอามันนะ <laughs> โอเคสำหรับแพ็คนี้ก็จะเป็น W10 ล้วนๆเลยนะ W10 ล้วนๆเลยก็จะมีเงิน 40M นะ MP 6,000 นะครับแล้วก็มี top 100 top 50 top 30 นะฮะ ซึ่งแม่ง ไม่น่าซื้อเลยอ่ะจริงๆนะสำหรับแพ็คนี้แม่งไม่น่าซื้อเลยจริงๆนะเพราะตัวนักเตะ W10 เนี่ยก็ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับแล้วแถมเงินมันก็น้อยนะฮะแต่ว่า เพื่อคนดูครับทำได้ ก็สำหรับใครที่จะซื้อ ID เล่นเกาหลีก็ไปซื้อที่เว็บ playpoint.info นะครับเติมเงินก็ซื้อได้ที่PayPoint เหมือนกันนะครับ ผมก็เติมผ่าน PayPoint เหมือนกันนะ เติมมาเจงให้พวกเองดูกันเล่นนะครับก็สำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ พองั้นไปกด Subscribe ด้วยนะฮะสรุปว่าปีที่แล้วก็ยังไม่ถึงแสนซับนะฮะแต่ใกล้แล้วนะฝากกดด้วยแล้วกันนะครับโอเคอันนี้ก็จะมี top 100ครับ top 100 3ใบนะครับซึ่งแพงสุดเนี่ยก็จะเป็นกอนซาโล อิกวาอินนะครับอิกวาอินตามมาด้วยอิเนียสตานะครับแล้วก็อาร์เจน ล็อบเบนนะตัวละ44ล้านนะฮะCM อันนี้ก็น่าจะเป็น เซอร์โจ บุสเกตนะครับบุสเกต คือผมรู้สึกว่านักเตะ W10 อะแม่งดูไม่ค่อยแบบ เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบเฉยๆนะถ้าเทียบกับปีอื่นที่มันเคยมีก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า W10 มันนักเตะ 2010 มันก็มีอ่ะมันก็เป็นนักเตะหน้าเดิมๆนะซึ่งดูจาก เงินนะครับดูจากเงินเนี่ย ราคานักเตะเนี่ยแม่งค่อนข้างต่ำมากเลยฮะ ดูดิ คือถ้าเทียบกับปีอื่นเนี่ยค่อนข้างแย่มากเลยนะถ้าเทียบกับปีอื่นนะราคานี่ค่อนไม่ดีเลยนะแล้วแพ็กเกจนี่แม่งก็ไม่น่าจะคุ้มด้วยครับคือถ้าผมเปิดได้ไม่ถึง นักเตะรวมกันไม่เกิน 250M เนี่ยผมก็ถือว่าเจ๊งนะสำหรับอันนี้นะครับโอเคอ่ะเปิดเลยแล้วกันนะ top 100นะครับ แต่สถิติผมเนี่ยเปิดเกาหลีผมเจ๊งแค่ครั้งเดียวเองมั้งตั้งแต่เปิดมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาหวดกันเลยแล้วกันนะฮะ ใบแรก นานโอ้โหเวนลูนี่ครับ W10 ลูนี่ปีนั้นก็เป็นปีที่ไม่เท่าไหร่นะสำหรับเวนลูนี่นะครับแต่ก็ยังมีแสงโอเคใบต่อไปครับ ทำไมได้แต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลยวะ บาลเดสนะวิกตอร์บาลเดสนะก็เป็นโกมือสำรองของสเปนอยู่แล้วเนาะ ใบที่3ฮะ ไอ้ เฟอร์นโดตอเรสนะครับ stat 79 เท่านั้นนะครับสำหรับปี W10 ผมว่า W10 อ่ะมันเก่งกว่าปี W6 ไม่ใช่เหรอวะทำไม stat มันน้อยขนาดนี้วะงงเหมือนกันนะเนี่ย แม่งเหมือนแบบไม่คุ้มเลยอ่ะสำหรับแพ็คเนี่ย ไม่น่าคุ้มจริงๆอ่ะต่อไป top 50ครับ top 50มา ใบแรก โอ้โหเตียโกซิลวานะก็แบบเหมือนเป็นปีครึ่งๆกลางๆอ่ะนักเตะ stat แม่งไม่ถึง80หลายตัวมากเลยนะ เตียโกซิลวาครับเหมือนไปเปิดแพ็ค14ทียังน่าจะคุ้มมากกว่านะเว้ย ใบที่2ครับ มา เลียวเนลเมสซี่ ไม่เก่งแน่นอนอ่ะสำหรับปีเนี้ย แต่ละตัวโอเคอันต่อไปครับ มาริโอโกเมส 1.9 ล้านแม่ง ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มอย่างแรงเลยยับยับมากจริงๆสำหรับอันนี้ ต่อไป top 30นะฮะ คือถ้าตัว top แม่งไม่ออก3ตัวเลยอ่ะก็เรียบร้อยครับเอาตังมาเผาทิ้งนะฮะ มาใบแรกครับอีกวาอินหน่อยเร็วอยากลองใช้จะได้รู้ว่าเก่งหรือเปล่า มา โอ้โหแพงสุดตั้งแต่เปิดมานะครับเวสลีย์ชไนเดอร์น่าจะเป็นปีที่ stat เยอะสุดแล้วมั้ง คิดว่านะครับ แต่ราคานี่คือแบบราคานี่แบบบัตรซบมากอะ7 ล้าน อย่างน้อย สวัสดีเจมส์ด้วยครับผม อ่ะอันต่อไปครับ เชสนี่มัน ตำนานกระโดดขาคู่นี่หว่าในเจลเดยองนะครับเดยองปีนี้ก็นะอย่างที่รู้กันนะค่อนข้างเถื่อนสำหรับปีนี้นะแต่ว่าราคาแม่งน้อยมากเลย6 ล้านเนี่ย ถูกสัตว์อ่ะนี่ยังไม่มีตัว10 ล้านออกเลยนะ ใครแพงสุดเหรอครับอีกวาอินครับ70 กว่าล้านนะครับ70 กว่าล้านถีบยอดอกอลองโซ่ไปดูย้อนหลังเอาเชด พูดถึงอลองโซ่อลองโซ่ก็มานะครับ ตัว25 ล้านเท่านั้นเนี่ย มาคู่กันเนี่ยเดยองแล้วก็ลองโซ่นะครับ แต่ว่านะสำหรับแพ็คนี้แม่งเรียบร้อยนะเจ๊งแน่ๆนะลองโซ่แพงสุดก็ 25M เท่านั้นเองถามว่ารวยหรือเปล่าแม่งไม่น่ารวยอยู่ที่อันเนี้ยว่ามันจะได้ XI หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้หรือเปล่าฮะ XI มา โอ้โหกาเลตเบลครับ9 ล้านนะฮะ คือถ้าเมสซี่มามันก็ยังดีผมจะได้เอาไปทำเป็นรีวิวนะครับ คราวก่อนนี่เปิดอันเนี้ยได้2อันเลยนะ XI อ่ะซึ่งโอกาสได้ XI มันจะค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะมากเพราะว่า XI เนี่ยก็ล่อไปครึ่งหนึ่งแล้วประมาณ20คนได้ มา ไอสัตว์โบซิงว่าครับไม่มานะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรนะ <laughs> สำหรับวันนี้เจ๊งแม่งตั้งแต่วันที่1ของปีนะครับก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากครับที่มานั่งดูกันนะยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาเจ๊งกันใหม่นะครับถ้าเกิดว่ามีแพ็กเกจอะไรน่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ อยากเล่นในเกาหลีก็ตามเว็บนะด้านล่างนะครับเว็บ playpoint.info นะเติมเงินได้ด้วยนะครับก็ตามไปดูกันโอเคสำหรับวันนี้ผมเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะไม่ไหวแล้วขอบคุณครับ